ฮัลโหลว่าไงเพื่อน เฮ้ยว่างว่างเสมอเนี่ยสำหรับเพื่อนเนี่ยอืม กินเหล้าไหมโอเคได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอเลยรอเลย แม่ อืม คือที่รักก็ขอไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะ
จะไปไหน ได้ กวาดบ้านถูบ้านก่อนแล้วกัน
ได้ได้สิโอ้โหถูบ้านแป๊บเดียวเองสบายมากเดี๋ยวทำให้ โอเค
ห้องน้ำยังไม่ได้ล้าง ผ้ายังไม่ได้ซัก รถยังไม่ได้ล้าง
ฮัลโหลเพื่อนเออคืนนี้ไม่ไปแล้วนะเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้กลัวเมียธรรมการอยู่แล้วเดี๋ยว เลยนะเมียอย่าไปกลัว ทำไมไม่ไป อ๋อรถยางรั่วรถยางรั่วใช่ใช่รถยางรั่วเลยเดี๋ยวโอกาสหน้านะเพื่อนโอเคบ๊ายบาย
ไม่ใช่รถยางรั่วหรอก แต่กลัวเมีย เมียไม่ให้ไป